สวัสดีครับกับ LINE Rangers ประจำวัน มันเท่าไหร่แล้ววะ <laughs> สักครู่ครับ วันพฤหัสบดี ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ครับ ครับ มีอัปเดตใหม่เข้ามาอีกแล้วอย่างรวดเร็ว อันนี้ก็เพิ่มโอกาสได้ หกถึงเจ็ด ดาวนะครับ อย่างที่ น่าจะยังไม่เข้าใจกันก็คือ แต่ที่ผมเข้าเข้าใจแล้วนะ ว่า เราจะไม่ได้ตัวดาวสูงสุดนะครับ อย่างสูงสุดตัวไหนที่เป็น แปด ดาว เราก็จะได้สูงสุดแค่ เจ็ด ดาวครับ ต้องเอาไปรวมร่างกันเอง เอาไป อีโวกันเอง อย่างสร้าง เจ็ด ดาวนี่ อันนี้กี่ดาวไม่รู้ จำหน้าไม่ได้ แต่สูงสุดเขาเจ็ดดาว มันก็จะ drop แค่ หก ดาวครับ ต้องหา ห้า ตัวไปรวมร่างกันให้เป็น เจ็ด ดาว ก็มันอาจจะมีก็ได้นะ แต่เปิดไม่ได้ เอาประมาณนี้แล้วกันครับ แล้วก็ซื้อรูบี้ได้เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าซื้อ LINE Store ในไทยมันก็ราคาประมาณนี้อยู่แล้วล่ะ มันลดเป็นพิเศษอยู่แล้ว ราคาคนไทย ก็ถือว่ามีน้ำใจอยู่นิดนึง ต่อด้วยครับ อย่างที่เคยพูดแล้วครับ อันนี้เดาถูกอีกแล้ว New Evo Ranger Update Evo Evo ผมก็ขอเรียก Evo แล้วกันง่ายดี ไม่อยากออกเสียงให้มันมาก นี่ครับตัวเก่าๆ เนี่ยสูงสุด หก ดาวที่ตัวใหม่ ตัวซินดี้เนี่ย โหแต่ก่อนเก็บไว้เยอะเลยนะซินดี้เนี่ย ตอนนี้ไม่เหลือละ แล้วตัวเล็กๆครับที่เหลือเป็นตัวเล็กๆครับ หนึ่งดาวเป็นสี่ดาวครับ และหลายๆตัวน่าจะเป็นสองดาวขึ้นห้าดาวครับ สามสิบห้าตัวแล้วครับ สามสิบห้าตัวก็น่าจะหมายว่า หนึ่งดาวขึ้นสองดาวขึ้นสามดาวขึ้นสี่ดาว นี่อาจจะนับเป็นสี่เป็นสี่ตัวเลย ก็เข้าที่ไปเปิดดูแล้วก็ไม่ได้เยอะอย่างที่คิดครับ นะครับ ไปดูตรง collect ก่อนเลยก็ได้อะ นี่แหละครับ ตัวนี้ไม่ค่อยมีใครใช้ไม่ค่อยมีใครเก็บด้วยนี่ ก็ฟรีไป ใครอยากได้ไปหา นี่แล้วแต่คนแล้วครับตอนนี้ เนี่ยอย่างพวกเนี้ยเป็นแถวเลยเนี่ย ตัวหนึ่งดาวขึ้นสี่ดาวเนี่ย ล้วนๆเลยครับ และตัวที่ขึ้นหกดาวก็มีแค่ซินดี้นะครับ อ่าหมดแล้ว อ่าแพนด้าไม่ครบทุกตัวไว้ นี่แหละครับ น้องชอบตัวไหนรักตัวไหนก็ไปทำกันได้เลยครับ เพียบ โอเคครับ ที่เหลือกายอย่างนี้เป็นซินดี้นะ ไม่เปิดให้ดูแล้วนะ ลากหน่อยก็ได้นะ แค่นี้ก็ขี้เกียจ สี่ดาว ซินดี้เป็นหกดาว มันไม่บอก skill ว่า ต้องไปหาเอาเอง ต้องทำกันเองครับ โอเคครับ วันนี้ทำอะไรเอ่ย ด่านยังด่านมาเพิ่มด้วยนะครับ แต่คงยังไม่ลง Gacha ครับ ไปเดินไป Gacha ครับ มีหกดาวมาเพิ่มแค่ตัวเดียวครับ ไม่น่าห่วงเท่าไหร่ คืออยากได้ตัวพลิกชีวิตแล้วครับ แต่ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเลยนะ เท่าที่นั่นก็มีหมดแล้ว จะรอสิ้นเดือนเหรอ เอ๊ะ เปิดเปิดไปเถอะครับ ไปที่นั่น Gacha อีเวนต์ครับ เพิ่มโอกาสได้ หกดาว เจ็ดดาว เจ็ดดาวล้วนเลยก็ได้ครับ ขอบคุณครับ แป๊บนึงครับ ขอส่งข้อความไปก่อน เจ็ดดาวล้วน เจ็ดดาวล้วน เย่ มาละ ตัวแรกครับ สวยงามหน่อยสิ เลีย อืม อืม มีแจกนะ มาแล้วครับ โอ้โห ล็อกเดอะเซียเลยนี่ โอ้ ก็มีแล้วล่ะ แต่เอามารวมร่างกัน จะดาวเถอะ ง่ายๆหน่อยชีวิต แทนซ้ำชี้เพื่อมารวมร่าง โอ้โห แจกดีแล้วครับ <laughs> เยอะเลย เพียบเลย ซอสเลอร์โคนี่ เดี๋ยวไอ้นี่คงจะไปหกดาวเจ็ดดาวเหมือนกันละมั้ง หมดหมดแล้วยัง เออ อีกตัวนี้นะ อีกตัวเจ็ดดาวนะ เออ เออ แย่ ก็ไม่รู้จะดีใจยังไง ก็ก็ได้ตัวซ้ำนะ ตัวซ้ำก็ ปัญหาคือเรา เอามากินดีไหม หรือจะรอได้กบแดงหกดาวตามด่านแล้วค่อยมารวมร่าง อะไรประมาณนี้ครับไงครับ ปัญหาจะอยู่ตรงจุดนั้นแหละ แบบถ้าเรารวมร่างไปเลยเนี่ย พอขึ้น เจ็ดดาวแล้วก็ตัวเจ็ดดาวมันไม่มี drop นี่ แต่ถ้าเราขึ้นแยกอย่างเงี้ย แยกเทตัวแล้วก็เหมือนได้ เจ็ดดาวสามตัวโอกาส ที่จะไปแปดดาวมันก็มี ครับอันนี้ก็เก็บก่อนแล้วกัน ถือว่าแจกดีนะครับ ใครยังไม่ได้ก็เหลือสักร้อยห้าสิบก็ลองเปิดดูนะครับ ก็น่าจะได้พวกนี้มา คือถ้าไม่เรื่องมากอย่างผมก็รวมร่างไปเลยก็ได้ครับ อย่างนี้ก็รวมร่างกันหมดก็ขึ้นเป็นเจ็ดดาวได้ได้ละ แต่ก็มันก็น่าเสียดายนะสำหรับคนแบบ ได้เจ็ดดาวในตัวแรกเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็มาประเดิมสั้นๆ แนะนำอะไรสั้นๆครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาลุยลุยด่านกัน สวัสดีครับ